Bartendys ชงปั่นเชคสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เทศกาลกินเจอีกครั้งค่ะ จากคลิปเครื่องดื่มเจเมื่อปีที่แล้ว Bartendys ได้ชง สูตรกะทิข้นหวานกับข้นจืดลงไปในคลิป เพื่อนๆสามารถไปรับชมกันได้นะคะ คลิปนี้เราไม่ได้ใช้แล้วค่ะกะทิข้นหวานข้นจืด แต่เราจะใช้เป็นนมถั่วเหลืองแทนค่ะ ซึ่งนมถั่วเหลืองเนี่ยก็จะมีหลากหลายยี่ห้อเลย รสชาติก็จะแตกต่างกันออกไปด้วย มีทั้งรสดั้งเดิม สูตรหวานน้อย หรือว่าสูตรไม่มีน้ำตาลค่ะ ถามว่าใช้ยี่ห้ออื่นได้ไหม รสอื่นได้ไหม ได้นะคะ เพื่อนๆสะดวกแบบไหนก็ใช้แบบนั้นได้เลยค่ะ แต่ที่เราใช้สามตัวนี้ก็เพราะว่า เราทานเป็นประจำอยู่แล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่แน่ใจว่านมถั่วเหลืองที่เพื่อนๆซื้อมาเนี่ยเป็นเจหรือเปล่า ก็ให้สังเกตที่ข้างขวดนะคะ นี่ค่ะ เขาเขียนว่าเจ นี่ค่ะ เจค่ะ เจค่ะ ขวดนี้พิเศษหน่อยค่ะ เขาบอกว่าตีฟองขึ้น อย่างคลิปนี้เราใช้เป็นนมถั่วเหลืองแบบไม่มีน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำเมนูแรกกันเลยค่ะ เมนูแรกที่เราจะทำนะคะ ชาเย็นโกโก้ค่ะ เราจะทำส่วนผสมของโกโก้ก่อนนะคะ น้ำร้อนค่ะ สองออน ผงโกโก้ค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ คนให้โกโก้ละลายนะคะ ต่อไปค่ะ ส่วนผสมของชานมค่ะ
นิ้วแล้ว
ความหวานที่เราจะใส่ในเครื่องดื่มนะคะ เราจะใส่เป็นน้ำเชื่อมแทนค่ะ เพื่อนๆจะใช้เป็นน้ำเชื่อมสำเร็จรูป หรือว่าน้ำเชื่อมทำเองก็ได้ น้ำเชื่อม หนึ่งออนค่ะ นมถั่วเหลืองค่ะ เติมถึงสี่ออน อย่างที่บอกอะค่ะ ว่าตัวนมถั่วเหลืองเนี่ย เขามีแบบ มีแบบรสชาติหวานมากหวานน้อย เพื่อนๆก็ต้องชิมก่อนนะคะ ว่านมถั่วเหลืองที่เพื่อนๆซื้อมาเนี่ย รสชาติเขามีความหวานอยู่หรือเปล่า แล้วเราค่อยมาปรับใช้ในเมนูเครื่องดื่มของเราค่ะ ต่อไปค่ะ น้ำชา เติมถึงหกออนค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้ว เมนูนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถชงเป็นชาเย็นอย่างเดียว หรือว่าโกโก้อย่างเดียวก็ได้ค่ะ แต่การที่เรานำเสนอแบบนี้ก็คือให้เครื่องดื่มดูน่าทาน ดูน่าสนใจมากขึ้นค่ะ แล้วก็เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับเครื่องดื่มของเราด้วยค่ะ เราจะเทชานมลงไปก่อนนะคะ ตามด้วยโกโก้ค่ะ เติมน้ำแข็งอีกสักเล็กน้อย ชาเย็นโกโก้ทูโทนสูตรเจ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ทำแล้วก็ต้องชิมนะคะ มีความกลิ่นนมถั่วเหลืองค่ะ แล้วก็ตามด้วยชา ตบท้ายด้วยความขมของโกโก้อีกนิดนึง ได้อยู่นะคะเนี่ย สูตรนี้ ส่วนตัวคิดว่าไม่หวานมากค่ะ หวานกำลังดี แต่ถ้าเพื่อนๆทานหวานสามารถเพิ่มปริมาณน้ำเชื่อมได้นะคะ แต่จะบอกว่าจะต่างจากชานมโกโก้สูตรของที่ร้านนะ เพราะว่าเนี่ยจะเป็นแบบคลีนคลีนทานง่ายค่ะ เมนูที่สองค่ะ นมชมพู เราจะใช้น้ำหวานแดงนะคะ สี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ ความหวานของแก้วนี้จะได้จากน้ำหวานแดงอยู่แล้วนะคะ เราไม่จำเป็นจะต้องใส่น้ำเชื่อมแล้วเนาะ นมถั่วเหลืองค่ะ เติมไปจนถึงแปดออนเลยค่ะ สีสวยน่าทานมากเลย สีสวยไหมคะ สวยเนาะ ไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะตกแต่งด้วยฟองนมนะคะ โดยใช้นมถั่วเหลืองค่ะ ปกติอะนมถั่วเหลืองอะที่เราทานประจำอะจะเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะคะ เขาสามารถตีฟองได้แบบ เนียนเลย แต่ว่าเราไปซื้อไม่ทันหมดซะก่อน แต่ยี่ห้อนี้ก็ใช้ได้อยู่ค่ะ ว้าว น่าทานมากเลยค่ะ นมชมพูเจ เสร็จแล้วค่ะ อืม กลิ่นเนี่ย กลิ่นหอมน้ำหวานแดงเนี่ย มาก่อนเลยค่ะ นัวมาก ไม่ได้นัวแบบนมข้นหวานอะไรแบบนั้นนะ แบบนัวนมถั่วเหลืองอะ หอม แล้วก็หอมน้ำแดง หอมน้ำถั่วเหลือง เมนูนี้ดี หวานกำลังดี ไม่หวานมาก อืม แต่ถ้าเกิดใครทานหวานน้อย หวานน้อยเนี่ย ก็สามารถปรับรสน้ำหวานแดงได้เลยนะคะ อืม อร่อย เมนูสุดท้ายค่ะ นมถั่วเหลืองอัญชัน น้ำร้อนค่ะ สองออน แล้วก็ผงอัญชันค่ะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีผงอัญชัน ใช้เป็นดอกอัญชันอบแห้งก็ได้นะคะ อันนี้เน้นความสะดวกรวดเร็วค่ะ ใส่ไหมค่ะ เสร็จแล้วค่ะ อันนี้คือส่วนผสมของอัญชันนะคะ ต่อไปส่วนผสมของนมค่ะ เราก็ใส่ความหวานของน้ำเชื่อมลงไปค่ะ หนึ่งออนเหมือนเดิม นมถั่วเหลืองค่ะ เติมถึงหกออนค่ะ คนสักเล็กน้อยค่ะ เราจะทำเป็นแบบ ทูโทนนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยากทำ ทูโทนเนี่ย ก็นำน้ำอัญชันที่เราเตรียมไว้ผสมกับนมได้เลยเนาะ ทำแบบแยกชั้นเป็น ทูโทนเนี่ย สวยเหมาะแก่การถ่ายรูปค่ะ เทน้ำอัญชันลงไปค่ะ ว้าว เสร็จแล้วค่ะ นมสดอัญชัน น่าทานไหมคะ นมสดอัญชัน อืม นมถั่วเหลือง มันก็คือนมถั่วเหลืองอะเนาะ แล้วเราก็เพิ่มความหวานจากน้ำเชื่อมเข้าไป ไหนลองดูดแบบนี้ดูนะ เออ ได้กลิ่นอัญชันหน่อยๆละ คนคนคน ว้าว ดูสิ พอคนแล้วว่า สีก็ยังสวยอยู่นะ เอาจริงๆ ว่าใส่อัญชันไปค่อนข้างเยอะอยู่นะ แต่เหมือนแบบกลิ่นนมถั่วเหลืองอะกลบกลิ่นอัญชันหมดเลย คือแบบมาปลายๆเท่านั้นเองอะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีอัญชันเนี่ย เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้นะคะ รู้ไหมคะ คืออะไร ของเรามีอยู่ในร้านเลยค่ะ นึกออกไหมคะตากล้อง สามารถใส่เป็นชาแดง หรือชาเขียวก็ได้ค่ะ ไม่แนะนำให้ใส่กาแฟโบราณนะคะ เพราะว่ากาแฟโบราณไม่ใช่เจนะคะ อาจจะใส่เป็นผงกาแฟสำเร็จรูปแทนได้ค่ะ และทั้งสามเมนูนี้ก็เป็นสูตรเครื่องดื่มเมนูเจที่เรานำมาแบ่งปันค่ะ เพื่อนๆสามารถนำไปทำตามหรือไปดัดแปลงตามสไตล์ของเพื่อนๆได้เลยนะคะ ซึ่งทั้งสามสูตรเนี่ย เราใช้เป็นนมถั่วเหลืองนะคะ เป็นส่วนผสมหลักของคลิปนี้ ก็ถ้าเกิดใครไม่ชอบนมถั่วเหลือง สามารถเปลี่ยนเป็นนมข้าวหรือนมอัลมอนด์ก็ได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ Bartendys ก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ นี่ชอบแก้วนี้ อืม อร่อย